I know that he need it cause shorty gon' buy it back. And he don't want nobody else sitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies.
ร้านอะไรวะแม่ง ขอขออภัยด้วยครับ ทำไมแม่งไม่มีถุงยางรสกล้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลวะ ขอขออภัยด้วยครับ ขออภัยด้วยจริงๆ พอเถอะที่รักเรารีบไปกันดีกว่า ชิ ไอผู้จัดการเวรเอ้ย ก็บอกอยู่ว่าเป็นไข้ ยังให้เราเข้ากะคนเดียวซะได้ นี่ก็ไอคู่รักเฮงซวยเวรตะไลอย่ายินดีต้อนรับครับสสาวมปลายกับตาลุงที่หน้าตาน่ากลัวเหรอ หรือว่าเลี้ยงต้อยวะ ฮะ หลังจากเจอลูกค้าบ้าบอที่ทำตัวประสาทแดกแล้ว ยังต่อด้วยตาลุงที่หน้าตาน่ากลัวที่พาเด็กมาด้วย จะเอายังไงดี โดนจ้องห้อยแล้ว ขอเล่นเอ็กซ์หน่อยก็แล้วกัน แม่คงอยู่ไม่ได้แน่ๆ นี่ ไอหนึ่งมิลอันนี้กับสองมิลอันนั้นมันต่างกันยังไงเหรอคะเจ้าพวกนี้ก็จะซื้อเขาด้วยเหรอเนี่ย มันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วสิ เฮ้ยเฮ้ยตาลุง พูดกับเด็กมปลายได้หน้าตาเฉยเลยนะเนี่ย ฉันชอบแบบหนึ่งมิลมากกว่า เฮ้ยลุงแม่ของจริงว่ะ จะเอาสตรอเบอรี่หรือกล้วยดีล่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ พนักงานร้านสะดวกซื้อที่ไหนสักที่ แม่งเอ้ย มีลุงกับสาวมปลายมาปรึกษากันว่าจะซื้อถุงยางยี่ห้อไหนนี้ด้วยล่ะเว้ย แล้วสรุปก็เอากลิ่นสตรอเบอรี่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลด้วย โอ้โห จริงเหรอ สุดยอดมาก อิจฉาโว้ย แล้วก็ แต่ยังไงแบบสดก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอคะ มันก็แน่อยู่แล้วล่ะสิ เรื่องแบบนี้มัน พนักงานร้านสะดวกซื้อที่ไหนสักที่ ลุงแม่งบอกว่าสาวมปลายว่า เอ็กซ์ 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 สดดีกว่าเว้ยเฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โคตรอิจฉาเลย หลังจากจะซื้อถุงยางรสสตรอเบอรี่ไม่พอ ยังจะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สดอีกเหรอ ภาคผู้เยาว์ชัดๆ โอ้โห แม่งรีทวิตไปพันกว่า คือว่าโทษทีนะช่วยคิดเงินให้หน่อยได้หรือเปล่า แม่งเอ้ยเหมือนถูกจ้องตาอยู่เลย แถมยังโคตรน่ากลัวอีกด้วย หรือหรือว่าเขาจะรู้แล้วนะว่าเราแอบนินทาเขาลับหลังอยู่ อย่าอย่าไปกลัวนะตัวเรา ฝั่งนั้นต่างหากที่เป็นผู้ร้ายอนาจารทางนี้เป็นแค่ประชาชนตาดำๆแท้ๆ ถ้าเกิดถึงคราวคับขันค่อยโทรแจ้งตำรวจก็ยังไม่สาย ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ เอานี่ ถือออกไปรอข้างนอกก่อนนะ ค่ะ เอาแล้วก็อันนี้ด้วย อ่ะอ่ะอ่ะครับ คืนนี้เหนื่อยหน่อยนะที่ต้องอยู่กับคนเดียว เห็นสภาพในก่อนหน้านี้แล้วเป็นห่วงนะรักษาสุขภาพด้วยล่ะ แม่งเอ้ย มีลุงกับสาวมปลายมาปรึกษากันว่าจะซื้อถุงยางยี่ห้อไหนนี้ด้วยล่ะเว้ย อะ หรือว่าเขาจะมองว่าพวกเราเป็นแบบนั้นเหมือนกัน คงจะอย่างนั้นมั้ง ปกติเขาจะเรียกกันว่าดื่มสดต่างหากล่ะ เอ๊ะ ช่วงเวลาหลังจากนั้นที่ร้านสะดวกซื้อยยินดีต้อนรับครับ คลิปนี้เมลขอแจ้งนิดนึงค่ะ ก็คือว่าถ้าคลิปนี้ที่ทุกคนกำลังฟังอยู่หรือคลิปต่อๆไป มีเสียงเมลซีดปาก หรือเสียงแบบพูดไม่เต็มคำเนี่ยเพราะว่าเมลเป็นร้อนในนะคะ แล้วเม็ดใหญ่มากสองเม็ดติดกันนะพี่น้อง ก็เลยมีปัญหาในการพูดแต่เมลก็พยายามพูดให้มันชัดและให้มันตรงคำที่สุด ต้องขอโทษในความไม่สะดวกนี้ด้วยนะคะ แล้วเมลก็ลงไว้หลายคลิปมากว่าเมลหายแล้วก็ไม่ได้จ้างคนอื่นแล้วก็เหลือแค่สองมือเนี่ยคลิปมันก็เลยช้าได้โปรดอย่าเร่งกันเลย แต่มันก็ยังจะมีไอ้คนนึงอะไอ้น้องรักเมลเอง ดูมันมาเม้นเหมือนจะให้กำลังใจนะอ่านแรกๆอะแต่หลังๆมันน่าจะไม่ใช่ ไม่เร่งแต่รีบมันน่าหยิกจริงๆ คนคนนี้ แต่ละมือแต่ละเดย์ที่เมลต้องเจอเนี่ยคนละปวดเฮดกุมฮอตสู้ๆพี่ตัดให้ตายกันไม่ข้างเลย กูจะตายจริงๆนะมึงรู้ไหมเนี่ย ถ้ามึงจะพิมพ์แบบนั้นนะ เอาแค่สู้ๆมาก็ได้ ไอ้ข้างหลังไม่ต้อง หลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะแกอะอย่าให้กูอดมาได้เด้ออัน
Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me.